พี่อชิ-น้องนาตาชา ลูกต่างแม่ฟลุค เกริกพล ยิ่งโตยิ่งหน้าเหมือนกัน พี่อชิ-น้องนาตาชา ลูกต่างแม่ฟลุค เกริกพล ทำพ่อใจละลาย หล่อสวยออร่าจับ อบอุ่นน่ารักกันทั้งบ้านเลย สำหรับครอบครัวของฟลุค เกริกพล ที่ตอนนี้กลายเป็นคุณพ่อลูกสองแล้ว หลังจากที่ภรรยาสาวนาตาลีเจียรวนนท์ได้ให้กำเนิดลูกสาวน้องนาตาชา ขณะที่ลูกชายคนโตอย่างพี่อชิ นับวันก็ยิ่งโตยิ่งหล่อออร่าได้พ่อฟลุคกับแม่โบชยาดามาเต็มๆ ล่าสุดฟลุค เกริกพลก็ได้เผยโมเมนต์สองพี่น้องบ้านมัสยวานิชส่งต่อความรักความคิดถึงให้แก่กันและกัน หนูน้อยนาตาชาอ้อนพี่อชิหนักมาก งานนี้แฟนๆ ก็ต่างคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักของสองพี่น้อง ยิ่งละมุนดีต่อใจ แถมยังบอกด้วยว่าคู่นี้นับวันยิ่งหน้าเหมือนกันขึ้นทุกวัน ถ้าจะพูดถึงบรรดาลูกๆของคนดังที่มีโมเมนต์น่ารักน่ารักอบอุ่นหัวใจ เชื่อว่าหลายคนคงจะนึกถึงน้องอชิมัสยวานิชและน้องนาตาชา ซึ่งเป็นลูกของคุณพ่อฟลุค เกริกพลแน่นอน เพราะเวลาที่พี่ชายน้องสาวมาเจอกันทีไร เป็นต้องชื่นใจตามทุกที่ มีการโพสต์ภาพโมเมนต์ที่น้องนาตาชาส่งจุ๊บให้พี่อชิที่กำลังอุ้มอยู่ ซึ่งพี่อชิก็มีความละมุนมาก มองน้องสาวแล้วอมยิ้มไม่หุบ เห็นแล้วรู้เลยว่าพี่ชายกับน้องสาวรักและสนิทสนมกันมากขนาดไหน บอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งหล่อยิ่งงานดีจริงๆ สำหรับน้องอชิอชิรวัตรลูกชายสุดรักของคุณพ่อฟลุค เกริกพล ที่ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ออกสื่อมากเท่าไหร่ แต่เมื่อออกทีก็เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากมาย บอกเลยว่าน้องอชินั้นเป็นลูกชายสุดที่รักของคุณพ่อฟลุค เกริกพล อชิอชิรวัตรเรียนโรงเรียนนานาชาติชั้นนำของประเทศไทย นั่นแปลว่าไม่ต้องห่วงเรื่องการเรียนและด้านภาษาของน้องอย่างแน่นอน นอกจากนั้นถึงจะรักลูกชายมากแค่ไหน แต่ยังไงฟลุค เกริกพลก็อยากให้น้องอชิสามารถรับผิดชอบชีวิตตัวเองให้ได้ สามารถจัดสรรการใช้ชีวิตของตัวเองได้ โดยการใช้เงินน้องใช้เดือนละ สองหมื่น บาท โดยในหนึ่งเดือนน้องอชิต้องบริหารเงินให้ได้เอง ภายในเงินจำนวนเท่านี้ พ่อฟลุคจะไม่ให้เพิ่ม เพราะไม่อยากให้ลูกชายใช้เงินตามใจ และอยากให้รู้จักการบริหารเงินตั้งแต่เด็กนั่นเอง